นี่ตอนนี้เราเดินมาถึงยอดเขาพระเจดีย์แล้วนะ ระยะเดินอยู่ที่ 300 เมตรนะ เดี๋ยวให้ดูวิวตรงนี้ วิวสวยมาก นี่ วิวสวยมากเลยนะตรงนี้ ก็เรียกยอดเขาพระเจดีย์นะครับ สวยสวยสวย มองเห็นยอดเขาอีกเขาหนึ่งที่ว่าเรากางเต็นท์อะนะ จะเป็นยอดเขาตรงโน้นเลยนะ เห็นไหมไกลๆที่มันจะมีเต็นท์อยู่ แล้วตรงนี้ก็จะมีตัวพระเจดีย์ทั้งหมด3เจดีย์นะ เจดีย์เล็กนะครับเขาก็เลยเรียกยอดเขาพระเจดีย์นะครับเนี่ย นี้หนึ่งแล้วก็ต่อไปจะเป็นพระเจดีย์2นะครับ อันนี้พระเจดีย์2นะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระเจดีย์3นะครับ อันนี้ ส่วนทางด้านล่างจะไปยอดเขาพระแม่ย่าแล้วก็ยอดภูกานะ ระยะเดินอยู่ที่ 740 กับ 1,500 เมตรนะครับ จุดชมวิวเขาพระเจดีย์เนี่ยความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ 1,185 นะ ประมาณนี้เลย ข้างบนก็จะเป็นวิวป่าสนนะ จะมีป่าสนปกคลุมพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดินไปที่ยอดเขาพระแม่ย่ากันต่อนะ เราเก็บรูปเก็บอะไรกันตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเดินกันไปต่อนะครับ